โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของมูร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน การแสดงของละครนี้นั้นเคลื่อนไหวไปอย่างแม่นยำ บทบาทอะไรก็ตามที่ถูกเล่น ในเวลาเฉพาะใดๆ มันจะกลับมาซ้ำตามนั้น นี่ก็จะต้องเข้าใจอย่างแม่นยำคำถาม อิทธิพลของลูกๆนั้นจะปรากฏออกมาได้เมื่อไหร่ พลังอะไรที่ยังขาดหายไปอยู่ในเวลาปัจจุบัน คำตอบอิทธิพลของลูกนั้นจะปรากฏออกมาเมื่อลูกนั้นอยู่อย่างแข็งแรงในโยคะ ยังไม่มีพลังเช่นนั้น และโดยการมีการจดจำเท่านั้นที่ลูกจะได้รับพลัง พลังแห่งการจดจำที่ยังขาดหายไปอยู่นั้น จำเป็นต้องการในดาบของความรู้ เมื่อลูกพิจารณาตัวลูกเองเป็นดวงญาณ และจดจำพ่อได้อย่างต่อเนื่อง เรือของลูกนั้นก็สามารถข้ามฟากไปได้ นี่เป็นเรื่องในวินาที สาระของคุณธรรมจุดแรก เมื่อไปเยี่ยมวัด ให้รู้สึกตัวอยู่เสมอว่า ทั้งหมดนั้นเป็นอนุสรณ์ของลูก แล้วลูกนั้นเดี๋ยวนี้ก็กำลังจะเป็นเหมือนกับลักษมีนารายณ์ จุดที่สองในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูกให้มีชีวิตอยู่เหมือนกับดอกบัว เมื่อหงส์และนกกระสาอยู่ด้วยกัน พวกเขาก็จะต้องมีชีวิตอยู่ด้วยกัน ด้วยไหวพริบอย่างมาก แล้วก็ยังอดทนอย่างมากมายด้วย พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นตัวแห่งความสำเร็จตลอดเวลาในงานรับใช้ที่ลูกทำ โดยการได้รับประกาศนียบัตรของความเป็นหนึ่งเดียวกันและความพึงพอใจ เพื่อที่จะมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จในงานรับใช้ที่ลูกทำ ให้ใส่ใจสองสิ่ง หนึ่งนั้นคือความเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยการกลมกลืนตันสกา และอีกอันหนึ่ง สำหรับลูกๆที่จะคงอยู่อย่างพึงพอใจแล้วทำให้คนอื่นพึงพอใจด้วยเช่นกัน ให้สร้างการติดต่ออยู่กับคนอื่นๆ โดยการมีความรู้สึกรักและยิ่งใหญ่อยู่ตลอดเวลา แล้วลูกนั้นก็จะได้รับทั้งประกาศนียบัตรเหล่านี้ได้ ลูกนั้นต่อมาก็จะมาเป็นกระจก ในภาพลักษณ์ของพ่อ ในชีวิตปฏิบัติของลูก แล้วพ่อนั้นก็จะปรากฏให้เห็นในกระจกอย่างที่ท่านเป็นและท่านเป็นอะไร คติพจน์ ให้ทำตัวลูกเองให้มั่นคงอยู่ในสภาพสำนึกดวงญาณ และให้การบริจาคชีวิตแล้วลูกนั้นก็จะได้รับพรจากหลายๆดวงญาณได้ อัจฉา โอมชานติ